มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่ย่ามาจริงๆ เฟี้ยวฟ้าวถูกหวยอีก17ใบ เผยนาทีรำถวาย ไม่มีสติ เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้หรือว่าอิมนะคะ เผยความรู้สึก ดีใจสุดๆ ขณะที่ไลฟ์ผ่านทาง Facebook เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ว่าถูกหวย หลังรำถวายใส่หัวใจพญานาค เมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาเผยนาทีแม่ย่านาคีผ่านร่าง จนตัวเองไม่รู้ตัวนะคะ คุมสติไม่ได้ โดยหลายคนเห็นจากคลิปแล้วบอกเลยว่าไม่ใช่ตัวเฟี้ยวฟ้าว โดยขณะที่ร่ายรำได้มีการถือนาคบ่วงบาท อายุหลายร้อยปีนะคะ ขณะรำไปด้วย ซึ่งไม่เคยให้ใครได้เห็น เกิดปาฏิหาริย์มากมายค่ะ มีผีเสื้อบินล้อมบายศรี นกบินรอบพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 เมฆดำเคลื่อนตัวฝนไม่ตกนะคะ เฟี้ยวฟ้าวเผยว่าเชื่อว่าหลายคนถูกหวยค่ะ โดยขณะที่ไลฟ์นั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าถูกหวยจริงๆ หลังไปไหว้ขอพร ซึ่งเฟี้ยวฟ้าวถูกรางวัลเลขหน้า 17 ใบ เผยจะนำเงินไปทำบุญต่อไปค่ะ หลังพิธีอัญเชิญใส่หัวใจพญานาคปู่อินนคราชแม่ย่าศรีเกตนาคีเสร็จสมบูรณ์ เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พญานาคที่เป็นเจ้าของสมบัติมากมายมหาศาล เตรียมสร้างพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาให้เสร็จต่อไป โดยตามหลักเวลาไหว้พญานาคนะคะสำหรับผู้เคารพศรัทธา ขอให้ไหว้ทุกพระองค์ให้ไหว้พญานาคทุกตระกูลค่ะ โดยเฟี้ยวฟ้าวเผยขณะร่ายรำไม่ได้มีลมนะคะ แต่ว่าแม่ย่าศรีเกตผ่านร่างมา เพื่อรำถวายบางช่วงรู้ตัวบางช่วงไม่รู้ตัว คนไม่เข้าใจจะหาว่าเราบ้าอีกนะคะ พร้อมทั้งโชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขหน้า 154 ที่ถูกรางวัลอีกด้วยค่ะ ก่อนไลฟ์นะคะ เจ้าตัวได้โพสต์ด้วยว่าไลฟ์สดนะคะ พร้อมกันตอนนี้ขณะนี้เวลา 15:50 น.สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรโพธิสัตว์ประดิษฐาน พระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ 109 จังหวัดเชียงใหม่ ประทานโชคลาภให้ข้าพเจ้าเนอศักดิ์สิทธิ์แท้ ศักดิ์สิทธิ์แท้ อิมขอกราบพญานาคสุดหัวใจ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ